วิธีแก้ไขสำหรับคนที่วิ่งออกกำลังกายนานๆ และโดนเสื้อบาดนมนะครับ วันนี้ผมก็มีไอเทมมาแนะนำนะครับ นี่ก็คือ pinkkitty นะครับแผ่นแปะจุกของผู้ชายนะครับผม วันนี้ผมก็เอามาให้ดูกันทั้งหมด 4 แบบกันเลยนะครับผมก็จะมีอยู่ที่ 2 ไซส์นะครับ เป็นแบบ 4.5 เซนติเมตรกับ 3.5 เซนติเมตรนะครับ มี 2 สีนะครับ จะเป็นแบบสีใสนะครับ แล้วก็สีเนื้อนะครับสำหรับสีใสเนี่ยก็จะเหมาะกับการใช้งานแบบเสื้อขาวๆแบบนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดจะเอาไปใช้ออกกำลังกายเนี่ยจะเป็นสีใสหรือจะเป็นสีเนื้อก็ได้นะครับผม ส่วนตัวผมชอบใช้ขนาด 4.5 เซนมากกว่านะครับ เพราะว่ามันมีพื้นที่กาวที่มากกว่า เวลาเราใส่ติดวิ่งยาวๆเนี่ย มันจะทำให้ยึดเกาะดีมากกว่านะครับ แต่ว่าตัว 3.5 เนี่ยมันก็ไม่หลุดนะครับผม เพราะว่าผมไปใส่ทดสอบวิ่งไกลๆ long run 21 กิโลมาแล้วนะครับ ในส่วนของราคาเนี่ยแบบเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ 69 บาท แบบใหญ่จะอยู่ที่ 79 บาทนะครับผม ใน 1 กล่องเนี่ยจะมีอยู่ที่ 10 คู่ 20 ชิ้นนะครับก้อนนี้คืออยากแนะนำจริงๆนะ เพราะว่าใช้ดีมากๆนะครับ เวลาผมวิ่ง long run เกิน 10 กิโลขึ้นไปเนี่ย ผมก็จะแปะอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่ามันช่วยป้องกันเสียดสีได้แบบดีจริงๆนะครับ ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยผมก็ไม่โดนบาดนมอีกต่อไปเลยนะครับผม ต้องขอบคุณแบรนด์ pinkkitty ด้วยนะครับที่ส่งมาให้ดูทั้งหมดครบทุกแบบเลยนะครับผม ถ้าเกิดสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อที่พิกัดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับผม